คุณสมบัติของเครื่องบูสต์เนี่ยมันช่วยอะไรบ้าง
ยังไงคะ
ข้อแรกเลยนะคะ มันช่วยให้ผิวเราเนี่ยแลดูสว่างกระจ่างใสกว่าที่เคย
เฮ้ยจริง จริงจริงจริง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนอกจากนั้นเนาะมันยังทำให้อิ่มน้ำฉ่ำโกมากกว่าเดิม
อะไรยังไง
แล้วก็เด้งฟูน่าสัมผัส ลองสัมผัสดิคะเป็นยังไง
คือรู้สึกเรียบอะค่ะแล้วอันเนี้ยรู้สึกแบบเนี่ยหย่อนหย่อนอะหย่อนเนี่ยดูดิแต่ดูฝั่งนี้ดิ
ยังไม่หมดค่ะ ข้อสองมันจะทำให้ จุดด่างดำฝ้ากระลดเลือนลง ว้าวไหมคะ ว้าวไหมคะ
อุ้ยฝ้ากระนี้แบบเป็นปัญหาแบบมหากาพย์ของผู้หญิงเลยค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นค่ะต่อนะคะ ข้อสามมันจะช่วยปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ และดูเรียบเนียนและกระจ่างใส เฮ้ย
ฟินน่ะ
นะะต่อด้วยข้อสี่มันจะทำให้ผิวน้องกุ๊กเนี่ย มีสุขภาพดีแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยค่ะ
คือมันต่างจริงๆอะครึ่งเดียวกับครั้งแรกแล้วก็นาทีเดียวอะค่ะ
และนอกจากนั้นเนาะลองดูค่ะ ลองสัมผัสผิวดู ตอนนี้นะครั้งแรกที่ใช้เนี่ยหนึ่งนาทีที่ได้สัมผัสเครื่องลงหน้าเนี่ย มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยเนียนนุ่มเด้งฟูและอิ่มน้ำกรี๊ดไหมคะ กรี๊ดไหมคะ กรี๊ดหน่อยสิคะ
ไม่รู้จะกรี๊ดเป็นภาษาโปรตุเกสดีหรือเปล่า คือแบบมันต่างจริงๆค่ะ ฝั่งเนี้ยกับฝั่งนี้ดูดี ฝั่งนี้คือแบบแป้งตกร่องกล้านแต่ดูฝั่งนี้สิคะ เฮ้ยครั้งเดียวนะแบบ
ฟินค่ะ ฟิน บอกได้คำเดียวว่าฟิน
เนี่ยดูสิ หนังหน้าป้าฟินมาก
คือของมัน ต้องมีเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ต้องมีค่ะทุกคน ต้องมีนะ